สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการทำข้าวขาหมูด้วยซอสผัดอเนกประสงค์ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำหม้อต้มแรงดันก่อนนะครับ ซึ่งจะใช้ตัวนี้ แทน หม้อที่อาม่าเคยตุ๋น เพราะว่ามันใช้เวลานานมากครึ่งวันนะครับ กว่าจะได้กินข้าวขาหมู เราก็เลยใช้ หม้อต้มแรงดัน มันจะร่นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีรวดเร็วมากเลยครับ อันดับแรกผมจะนำขาหมูที่ได้มานะครับ มาทอดก่อน ในน้ำมัน จนสุกพอประมาณนะครับ แล้วก็นี่คือหน้าตาของ ขาหมูที่เราทอดไว้นะครับ ผมใช้ 2 กิโล ส่วนผสมอย่างอื่นก็มี ซีอิ๊วดำนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยขาวกับพริกไทยดำอย่างละ 1 ช้อนชา อันนี้คือข่านะครับ ข่าแก่ เราก็นำมาเพิ่มรสชาติด้วย แล้วก็ รากผักชี โป๊ยกั๊ก แล้วก็อบเชยนะครับ พอประมาณ และนี่นะฮะ เพิ่มรสชาติโดยที่ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับ ใช้ตัวเดียวเลยฮะ ซอสผัดอเนกประสงค์ของทางร้านนะครับ เราเคยทำกันมาหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งรสชาติดีมากๆเลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนมาใช้หม้อต้มแรงดันเองครับ อันดับแรก เตรียมหม้อต้มแรงดัน ผมจะทำในนี้เลยนะครับ เติมน้ำไปพอประมาณนะครับ 1 ลิตร จากนั้น เราก็ทำการนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในหม้อเลย เดี๋ยว อาม่า จะทำการ ใส่เครื่องปรุงไปนะครับ แกก็บอกว่ามันจะได้เหรอ เพราะว่าแกก็ไม่เคยใช้หม้อต้มแรงดัน แต่ว่าผมบอกว่าได้ มันร่นเวลาแล้วไม่ต้องมานั่งรอเปลืองแก๊สเปลืองถ่านด้วย อันนี้เราจะตั้ง เวลาทิ้งไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งหม้อแรงดันแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นพวกเนื้อวัวก็อาจจะประมาณ 40 นาทีถึงจะเปื่อย สะดวกมากๆเลยครับ อันนี้เรา ใส่ เครื่องปรุงไปหมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาหม้อแรงดัน ตัวนี้จะมีแบบคลิปล็อกนะครับ ก็คือปิดหมุนแล้วมันก็จะเข้าล็อกของมันเลย แล้วก็ เวลาจับเวลาเนี่ย หม้อตัวเนี้ย จะเริ่มจับเวลาตอนที่หม้อมันเริ่มร้อง มันก็จะมีเสียงร้องขึ้นมาตรงฝาหม้อไอ้ตัวดำๆเนี่ยนะฮะ เราก็จะเริ่มจับเวลาตอนที่มันเริ่มร้อง อันนี้เดี๋ยวผม ไปเร็วๆเลยนะครับ เมื่อครบ 30 นาที เดี๋ยวมาเปิดดู ขาหมูที่เรา ตุ๋นไว้ เป็นไงบ้างครับกลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นหอมเครื่องเทศแล้วก็ขาหมูมากนะครับ เดี๋ยว เอาออกมาแล้วให้อาม่ามาดูความเปื่อยและความเข้าเนื้อของมัน นี่ไงฮะขาหมูที่เราต้มไปครึ่งชั่วโมง หม้อต้มแรงดัน กับซอสอเนกประสงค์ เปื่อยเข้าเนื้อกันมากๆเลยครับแล้วกลิ่นหอมมากเลย โอ้ย
สับมาบอกข้าว
มา
จัดไป
เดี๋ยวให้อาม่ามาลองสับกันครับ อันนี้คือขาหมูนะครับแล้วก็ผมก็ได้เตรียมแต่งจานไว้แล้วไข่ต้มเนี่ยผมใส่ตอนที่มันได้ครบ30นาทีนะผมก็ใส่ไข่เข้าไปแป๊บหนึ่งนี่ ไข่ก็ดูดซึมมาอย่างดี นี่นะครับราดน้ำขาหมูไปหน่อยอันนี้ขาหมูที่ได้จากการ ตุ๋นเมื่อกี้นะครับ เป็นไงครับหน้าตา เดี๋ยวต้องลอง ก็เสร็จแล้วนะครับข้าวขาหมูโดยซอสผัดอเนกประสงค์หวังว่าคงไม่ยากนะครับยิ่งมีหม้อแรงดันยิ่งสะดวกมากเลยยังไงก็ขอให้สนุกกับการทำอาหารนะครับสวัสดีครับ